速報。ピノコニーの調和セレモニーが間もなく開催されます。
สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Update Patch 2.2 ณ ดวงดาวเพนาโคนี และผม CasaMiNeko รับหน้าที่เป็นไกด์พาทัวร์กิจกรรมและเนื้อเรื่อง Update ในครั้งนี้ ก่อนที่จะไปเริ่มออกสำรวจดวงดาวแห่งนี้กัน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทางขบวนรถไฟเรามีอะไร Update ใหม่ที่น่าสนใจถูกยัดเพิ่มเข้ามาบ้าง อันดับแรกเลยที่ไม่เคยพลาดสำหรับการ Update patch ในแต่ละครั้งสำหรับกิจกรรมเช็คอินประจำวันรับตั๋วทอง ต่อมาคือเนื้อเรื่องตอนต่อไปของพินาโคนีคนทึ่มกดกริ่งสองคราว และกิจกรรมใหม่เจ้าหนูนาฬิกากาลครั้งหนึ่งในความฝัน เป็นกิจกรรมเนื้อเรื่องเสริมหลังจากเหตุการณ์ที่โยมิฟาดดาบใส่อเวนเจลินผ่าทะลุจอจัดแสดงทำให้เกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากนั้นแม่นางก็เดินหายไปจากสถานที่เกิดเหตุ โดยเราที่อยู่ในละแวกนั้นหนีตามอาเจ๊ตัวต้นเหตุไปไม่ทันจึงถูกจับมากมาเป็นผู้กำกับถ่ายหนังภาพยนตร์ หาเงินมาชดเชยในสิ่งที่เราไม่ได้ก่อขึ้น แต่อย่างน้อยเจ้านี่ก็ยังใจดีให้รางวัลกับเราเป็นไอคอตัวใหม่ ต่อมาเป็นการเพิ่มตู้ตัวละคร 5 ดาวตัวใหม่อย่างโรบิน และตู้ rerun อย่างโทปาสตัวละคร4ดาวก็ตามนี้เลยครับ Update ใหม่ที่ช่วยในการเล่นทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น อย่างตัวละครผู้บุกเบิกของเราสามารถเปลี่ยน path โดยที่ Light Core และ relic ที่เราจัดไว้ตาม path ต่างๆนั้น จะถูกบันทึกไว้และจะสลับให้อัตโนมัติเมื่อเราทำการเปลี่ยน path เป็น path นั้นๆ ถัดมาที่ดีไม่แพ้กันเลย คือการ Update หน้าเลือกทีมตัวละครที่เราจัดไว้ โดยที่เราสามารถเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ทีมไหนเราจัดเอาตัวอะไรวางไว้บ้าง เพื่อสะดวกต่อการหยิบมาใช้งาน เอาล่ะ ในเมื่อรื้อค้นขบวนรถไฟจนหนำใจแล้ว ก็อย่ามัวเสียเวลาไปมากกว่านี้เลย เหล่าขบวนรางดาวทุกท่านถึงเวลาดำดิ่งสู่ห้วงแห่งความฝันกันแล้ว เมื่อเริ่มเปิดเกมขึ้นมาเราจะได้รับ quest ที่น่าตกใจที่เกิดขึ้นบนขบวนรถไฟในขณะที่เราเพิ่งเห็นจอการจัดการแสดงถูกผ่าเป็นสองซีก การปล้นขบวนรถไฟครั้งใหญ่ อย่างวะเนี่ย หลังจากรับ quest ภาพจะตัดพาเรามายังขบวนรถไฟของเรา
速報です。ピノコニーの調和セレモニーのカウントダウンが始まりました。
ซึ่งเราจะได้พบกับไอ้บ้าปริศนาที่บุกขึ้นบนขบวนรถไฟขึ้นมาพร้อมกับควักปืนกระบอกโตขึ้นมาจ่อหน้า
クロックボーイが刻む時計の針の音とともに、12 システム時間後、
และบอกว่านี่เป็นแค่การทักทายของฉบับตัวเองเท่านั้น
この祭典は盛大な幕開けを迎えます。
ซึ่งผู้ที่ต้องต้อนรับแขกที่ไม่พึงประสงค์นี้ก็มีเพียงปอมๆกับด้านถึงเด็กเหงาที่ถูกเราปล่อยทิ้งไว้ให้เข้าขบวนรถไฟเท่านั้นเอง
こんなのただの挨拶だろ。これが最後。お前の正体と来た目的を話せ。
ซึ่งไอ้บ้าปริศนาที่บุกขึ้นขบวนรถไฟของเรามานั้นชื่อว่าบูธฮิลเป็นกลุ่มผู้ผดุงความยุติธรรมของผาดล่าสังหารนั่นเอง
巡回レンジャー。
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Galaxy Ranger เหมือนกับที่โยมิเคยอ้างกับเราตอนที่เราอยู่พินาโคนี ซึ่งแค่การพูดและการบอกว่าตัวเองเป็นคนดีนั้นโดยที่ถือปืนกระบอกโตจ่อหน้าอยู่ มันคงไม่ได้ช่วยทำให้เรามั่นใจได้ว่าคนคนนั้นคือคนที่ดีที่สุดจริงไหม ใช่ ผมก็ไม่เชื่อ ด้วยบรรยากาศที่อึมครึมและกดดันต่างฝ่ายต่างไม่เชื่อใจกันบูทิวจึงยื่นข้อเสนอให้กับเราฮะ เพราะว่าต้องการความช่วยเหลือจากทางเรา Astra Express โดยการยื่นข้อเสนอให้เรายืนยันตัวตนว่าเราเป็นสมาชิกของขบวนรถไฟ Astra Express เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่เจ้าตัว เพราะถ้าไม่อย่างนั้น ปืนกระบอกโตที่จ่อกระบาลหัวเราอยู่จะลั่นกระสุน 9 มม ออกมา ไอ้บ้าเวรนี่ แล้วอะไรกันล่ะที่จะช่วยให้เราสามารถยืนยันตัวตนได้ และสิ่งนั้นที่ด้านหึงได้เลือกขึ้นมายืนยันตัวตนต่อผู้บุกรุกนั่นก็คือ
これが何かわかるか？
เจดอาบาคัส แห่งพันธสัญญาของเซียนโจ ที่จิงหยวนได้มอบให้กับ Astra Express ซึ่งถือเป็นหลักฐานที่ดีเลยทีเดียวเชียว
先週同盟が星球列車の身元を認めているという。
เอาล่ะแต่พอถึงเวลาทางเราเปิดคลาสคำถามเพื่อยืนยันตัวตนของฝั่งนั้นบ้าง
これでは足りないか。
กลับได้รับแต่ปริศนา เพราะไอ้บ้านี้ไม่มีอะไรติดตัวมาสักอย่างเลย สิ่งที่ทำได้คือการเล่นตอบคำถามเพียงเท่านั้นเอง และนี่ฉันจะเชื่อในคำตอบเหล่านั้นได้มากแค่ไหนกันล่ะเนี่ย หลังจากพูดคุยกันและปรับความเข้าใจ บูทิวก็บอกกับเราว่าที่บุกขึ้นรถไฟขบวนของเรามานั้นเพราะต้องการความช่วยเหลือ เหตุเพราะไม่สามารถเข้าไปยังเมืองพินาโคนี่ได้ เนื่องจากไม่มีบัตรเชิญ เลยมาขออาศัยชื่อของผู้มาเยือนนิรนามที่ทั่วทั้งจักรวาลนั้นต่างรู้กันว่าทางตระกูลได้เชิญมา แต่เหตุผลจริงๆนั้นไม่ใช่แบบนั้นเลย อันที่จริงแล้ว Galaxy Ranger ก็ถูกรับเชิญมาด้วยเช่นกัน แต่ตอนนี้พวกเขากำลังตามล่าตัวปลอมที่อ้างว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของพวกเขา และแฝงตัวเข้ามายังเมืองพินาโคนี โดยทางสายข่าวกรอง อย่าง Memo Keeper ที่ให้ความร่วมมือกับทาง Galaxy Ranger ได้ชี้ตัวว่าบุคคลต้องสงสัยนั่นก็คือโยมิ
答えられない。
โยมิของเราที่อ้างตัวกับผู้บุกเบิกว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Galaxy Ranger นั่นเอง Memo Keeper ที่ว่านั้น อย่าบอกนะว่า Black Swan อะ
俺らの協力
แถมยังทราบมาอีกว่าเธออาจจะเป็น Emanator ของพาดลบล้างก็ได้เฮ้ยเป็นอะไรอะ Emanator ของผาดลบล้างก็ได้อีกด้วย
それはありえない。
ซึ่งด้านเธอของเราก็ไม่ได้เชื่อทันที
クスは誰にも視線を向けない。
เนื่องจากฮิสแห่งผาดลบล้าง
これは常識だ。
ไม่เคยมอบพลังให้กับใครอื่นได้ง่ายๆยิ่งเป็นบุคคลธรรมดาแล้วยิ่งไม่มีทาง
祖が凡人に力を授ける理由などどこにもないからだ。
ในระหว่างที่ทั้งสามคนพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอยู่บนขบวนรถไฟ ภาพก็ถูกตัดมายังโยมิที่ยืนดมผล ภาพก็ถูกตัดมายังฝั่งของโยมิที่ยืนชมผลงานของตัวเองที่ผ่าจอการแสดงเป็นสองซี่ แม่มันช่างน่าชื่นชมเสียจริงๆ และในขณะนั้นเองเราตัวละครปริศนาได้เดินย่างกายเข้ามาปรากฏตัวต่อหน้าของโยมิ พวกเขาเหล่านั้นคือตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นหูเป็นตาให้กับประมุขแห่งความฝัน ซึ่งเป้าหมายของพวกเขานั้นที่ปรากฏตัวต่อหน้าโยมินั้นคือการกล่าวขับไล่ตัวตนที่ถูกตัดขาดและไม่มีผู้ใดยอมรับตัวตนที่ลบล้างทุกสิ่ง ตัวตนแห่งความว่างเปล่าไร้ซึ่งแห่งความหวังและความฝัน งานเฉลิมฉลองในครั้งนี้นั้นมีผู้คนมากมายเกินไปแล้ว
それは正確ではないな。
แม้ว่าประสานจะโอบกอดและมอบความสุขให้กับทุกสิ่งก็ตามแต่ตัวตนที่เป็นอันตรายต่อพินาโคนี่นั้นถือเป็นข้อยกเว้น
正しくは二度。ただ、二度目の斬撃が早かった。
นี่ไม่ใช่คำเชิญให้เธอออกไป แต่นี่คือคำสั่ง ถึงแม้กระนั้น แม่นางโยมิของเรา ก็ดูจะไม่สะทกสะท้านต่อคำพูดเหล่านั้นเลย แถมยังมีการพูดตอกหน้ากลับไปด้วยว่า
自分ができると思っているのか。
มีผู้คนมากมายที่มักจะแสดงเจตนาร้ายออกมาใส่ฉัน
今のは質問じゃない。
และมักจะเผชิญหน้ากับคำถามของฉันด้วยคำว่า
ただ、事実を述べただけ。
แล้วทำไมถึงจะทำไม่ได้กันล่ะ
私の正体を知った上で、
แต่รู้ไหมว่าผลสรุปสุดท้ายพวกเขาก็ไม่เคยทำได้เลยสักครั้ง
だが、結果はいつも、できないなんだ。
ดูเหมือนคำพูดของโยมิจะไปกระตุกดวดแมวของประมุขแห่งฝัน จนเดือดน่าดูเลยทีเดียวเชียว เรียกว่าแทบเป็นการประกาศสงครามระหว่างประมุขแห่งความฝันและโยมิของเราเลย แต่ก่อนที่เรื่องจะเลยเถิดกันไปมากกว่านี้ โยมิได้พูดออกตัวขึ้นมาก่อนว่า
あなたは市民か。
ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะเพราะถึงยังไงตัวเธอก็จะออกไปจากพีนาโคนี่อยู่แล้ว
正確には、あなたたち全員が。
ก่อนที่จะหันหลังและเดินจากไป โดยมีประมุขแห่งความฝันพูดทิ้งท้ายไว้ว่า ไปซะและอย่ากลับมาอีก แสงแห่งการสรรเสริญนั้นเจิดจ้าเกินไป จนดึงดูดพวกกลัวกลวงชั่วช้าและอาชญากรมามากมาย แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นประสานก็ตาม ไม่มีทางต้อนรับตัวตนที่ทำลายตนเองจากลบล้างได้หรอกนะ ยิ่งผู้ทำลายตนที่นำพาทุกสิ่งรอบตัวไปสู่ความพินาศแล้วด้วย พลังของเธอนั้นคือของขวัญของผู้หลับไหลไร้รูปร่าง มันล้ำลึกไร้ก้นบึ้ง เหมือนลำน้ำที่ไหลมาจากหุบเหวลึก ซึ่งจะนำความตายและความชั่วร้ายมาสู่สิ่งมีชีวิตทั้งปวง แม่น้ำแห่งปรโลก ช่างเหมาะกับชื่อของเธอจริงๆ โยมิ และอย่างที่เขาว่ากันฮะ หากเราได้รับสิ่งใดมาก็ต้องตอบแทนกลับไปในปริมาณที่เท่าๆกันถูกไหมโยมิของเราเลยสวนกลับไปว่า
これは日頃から来たものの忠告
ทางพินาโคนี่นั้นได้หันหลังให้กับปราสาทแล้วซึ่งจุดจบก็คงไม่ได้ต่างจากตัวเธอสักเท่าไหร่นักหรอก
ピノコニーは調和の道から外れている。それは
เหมือนกับโลกที่จมอยู่ในเงามืดของเขา
果てしない恐怖。
เฮสแห่งลบล้าง
その影の中で溺れ死んだすべての世界と同じようにな。
จากนั้นตัวเกมก็พาเราตัดมายังมุมมองหนึ่งในตัวละครที่น่าตกใจ ว่าหลังจากนอนลอยเป็นโดนัทเป็ดน้ำในห้องน้ำส่วนตัวของตัวเอง ที่ทิ้งปริศนาไว้กับเราเป็นอย่างมากว่าน้องจะสามารถกลับมาเป็นหนึ่งในตู้ตัวละคร5ดาวได้อย่างไร ก็จะถูกเปิดเผยแล้วสินะ ตัวละครของเธอนั้นโผล่มาในแถวชานเมืองที่มีผู้คนไม่ค่อยพลุกพล่านมากนัก และเข้ามาพูดคุยกับเราผู้คนที่เธอพบเจอ
見間違いじゃないよね。
全力で協力するね。
และเมื่อการพูดคุยของเธอนั้นจบลง
ありがとう。
เธอมักจะมอบสิ่งของบางอย่างที่ช่างดูคุ้นตรา
お返しにちょっとしたプレゼント。
จนทำให้เราเหล่าผู้เล่น
セレモニーの開幕が目前に迫っているんだ。
อาจเกิดคำถามที่เกิดขึ้นภายในใจว่าจริงๆแล้วตัวตนของโรบินที่เราเห็นอยู่นั้น
よかったらあなたたちも受け取って。調和セレモニーで開ければ
อาจจะเป็นยายนั่นก็เป็นได้
思いがけないサプライズがあるわ。
เอมิเรทันแห่งผ่านปิติสุขจิ้งจอกเพลิงแห่งความบ้าคลั่งและเสียงหัวเราะ
ロビンさんからプレゼントをいただけるなんて。
ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานก่อนที่เธอจะเผยตัวตนของเธอออกมาให้เรายนโฉม
でも乗りかかった船だし仕方ないか。
เพราะการแสดงที่ไม่เนียนจากความเบื่อของตัวเองทำให้คนที่นางพูดด้วยจับสังเกตได้ว่าเธอนั้นไม่ใช่โรบินไอดอลซูเปอร์สตาร์ที่ทุกคนต่างหลงใหล
私、リーヒ有名だもんね。
あれ、今何をしてたんだっけ？あなたは？
นั่นไงล่ะอย่างที่คิดไว้เลยยายสปาร์คเคิลจริงๆด้วย
このプレゼントを受け取って、ケントちゃん。これはファミリーが君のために特別に用意したものなんだよ。
เอาล่ะละจากความวุ่นวายภายนอกที่ยายจิ้งจอกก่อขึ้นเรากลับมาที่สองคู่รักพายเรือของเรากันสักหน่อยดีกว่า
すべてが原点に戻った。
ตัวเราและน้องโฮโตรุได้พูดคุยและอธิบายเรื่องราวต่างๆก่อนที่จะมาพบเจอกัน
以前ここから黄金の時に入った
ซึ่งน้องโฮโตรุได้อธิบายถึงเหตุผลและ
今度は
ความเป็นจริงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างให้กับเราฟัง
本当のピノコニーに足を踏み入れることになる。
ซึ่งทุกอย่างนั้นจะกลับสู่จุดเริ่มต้นซึ่งเราเข้าสู่ห้วงเวลาประกายทองจากที่นี่
もう一度君に同行できて本当に嬉し
และจะก้าวสู่พีนาโคนี่ที่แท้จริงจากที่นี่ด้วยเช่นกันนี่เป็นหนึ่งในคำพูดที่น้องโฮโตรุบอกกับเราตัวเธอนั้นเฉลยความจริงที่ว่าตัวตนของเธอนั้น
い。やっと全部君に話せる。見ての通り、私のもう一つの名前は性格ハンターサムなんだ。
เป็นหนึ่งในทีมนักล่าสเตรอน และอีกนามหนึ่งของเธอก็คือแซม ซึ่งเราก็ได้เห็นน้องปลดร่างเฮนชินต่อหน้าต่อตา ถึงจะไม่เชื่อก็ตาม ยังไงก็ต้องเชื่อแหละนะ เราเลยเลือก choice ที่ถามไปว่าตัวของเธอนั้นไม่เป็นไรใช่ไหมหลังจากเหตุการณ์ที่โดนแทงทะลุเป็นโดนัท ซึ่งตัวเธอนั้นก็บอกกลับมาว่าไม่ได้เป็นไร
呪文だらけなのは分かってる。
ถึงแม้ในตอนนั้นจะถูกมรณาจับตัวไปตอนขณะปฏิบัติภารกิจก็ตาม
私たちが知らない魔境の中で死に遭遇したこと、あれが私を殺そうとした瞬間、
แต่ในช่วงขณะนั้นตัวเธอนั้นก็ได้พบเห็นภาพสะท้อนของแดนแห่งฝันอีกหนึ่งแห่งภายใต้ดวงตาของมัน
その恐ろしい瞳の中にもう一つの魔境の影を見たの。
หลังจากนั้นที่เธอหนีออกมาได้เธอก็แจ้งข่าวไปกับทางซิลเวอร์วูฟพร้อมส่งคำเชิญให้กับทุกคนให้มาที่โรงแรมแห่งความฝัน
私は脚本のヒントをもとにそのミームについていくつか推測した。そこで銀狼に招待状を出してもらって、
ตัวของน้องโฮโตรุตั้งใจจะเรียกมรณาออกมาอีกครั้งและเปิดเผยให้เรารู้ว่า
本当は君たちの前で死を呼び出して、もっと直接的な方法で
จริงๆแล้วมีอะไรซ่อนอยู่บ้างเรื่องหลังของความเป็นจริง
真実を伝えようと思ってたの。でも
แต่แผนนั้นก็ไม่เป็นไปตามคาด
そんな考えとは裏腹に、
ซึ่งสคริปต์ไม่ได้ถูกกำหนดไว้ตัวเธอนั้นไม่สามารถเคลื่อนไหวนอกเหนือจากสคริปต์ที่ถูกกำหนดไว้ได้
私は脚本に背くことができないばかりか、君に説明する時間すらなかった。
ซึ่งสถานการณ์ก็ไม่สามารถอธิบายให้เธอได้ฟังได้ทันที
君が見た通り、私は死の刃に貫かれた。
ทุกอย่างก็เป็นอย่างที่เธอเห็น ซึ่งถูกแทงด้วยปลีกของมรณา
この獄室の重圧、
แรงกดดันอันหนักอึ้งของสสารความทรงจำที่อัดแน่นนั้น
それが頭の中で弾けて、まるで現実みたいだ。
ถูกบีบอัดและระเบิดอยู่ภายในหัวของฉัน อย่างกับว่ามันคือความเป็นจริง
その一瞬の麻痺が消えた後、
แต่หลังจากอาการชาและร่างกายที่ขยับตัวไม่ได้ค่อยๆเริ่มดีขึ้น
自分の体が無傷だってことに気づいたんだ。
ฉันก็พบว่าร่างกายของฉันนั้นแทบไม่มีอะไรผิดปกติไปจากเดิมเลย
やっぱり私は生きてた。
ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับที่ฉันคิดเอาไว้
そして思った通り、
ฉันได้เดินทางมายังสถานที่ที่แตกต่างจากแดนแห่งฝันหวานโดยสิ้นเชิง
そこで私は無教のホテルに戻って、その存在を君に伝えようとした。
ภายใต้แดนฝันของพีนาโคนี่ยังมีแดนความทรงจำที่เก่าแก่และวุ่นวายถูกซุกซ่อนอยู่
まだ自分の正体を明かすわけにはいかなかったから、
ภายใต้ชื่อของแดนเนรเทศ
どうにかして君の同行者の注意をそらして。
และด้วยสาเหตุที่เกิดจากการฟาดดาบตัดผ่านทุกสิ่งของโยมิ
私の試みは
จึงทำให้พวกเราร่วงตกลงมายังแดนแห่งฝันที่ลึกที่สุด
全部失敗に終わっちゃった。
ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้โฮโตรุสามารถปลุกเราและเพื่อน
つい最近、地味隊の改造劇が
ให้ตื่นขึ้นมาได้
出目の高い塀を切り裂いて、
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น หลังจากการสารภาพผิดของน้องโฮโตรุ
君たちをこの深い魔境に落としたことで、
น้องก็บอกวิธีให้กับเราถึงวิธีการออกจากที่นี่
やっと君や仲間たちを一人ずつ目覚めさせることができたんだ。
ด้วยการหลับตา อย่าบอกนะว่าวิธีนั้นคือ
これは今まで
ตัวเกมพาเราย้อนเวลากลับมายังดาวที่เรียกว่าเยปเปล่า
君にこんなことができるなんて知らなかった。
ภาพของน้องโฮโตรุที่นั่งอยู่บนรถที่มีเบสเป็นโชเฟอร์ใส่สูทไทแดง
運転免許持ってる。
ขับพาไปยังที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งที่ที่น่าตกใจไม่แพ้ภาพที่เห็น
それはなんていうか、
คือน้องไม่เคยรู้เลยว่าเบสสามารถขับรถได้
意外だね。
なぜだ。
และนี่เองมีใบขับขี่ด้วยเหรอ
ここが罪悪の都市ヤペラ。
ทำไมคนที่อยู่ในกลุ่มอย่างโฮโตรุถึงไม่รู้ว่าเองมีใบขับขี่ได้ฟะเนี่ย แต่เรื่องที่น่าตกใจยังไม่จบเพียงเท่านั้น ยังมีอีกเรื่องที่น่าตกใจก็คือไอ้เจ้าบ้าที่ยังไม่ได้นอนมา
なんでもない。ただ、もう君は二重システム時間を寝てないの。
20 ชั่วโมง นี่เองจะไม่หลับคาพวงมาลัยใช่ไหมเนี่ย ขอบตาดำเป็นหมีควายแล้วนั่นน่ะ
大丈夫だ。死ぬことはない。
ขอโทษนะครับ นั่นไม่ดำทั้งตัวแล้วเหรอครับนั่นน่ะเอาหน้าใส่สูทดำทั้งตัวก็
俺もお前も同じだ。
มันได้แหละ บทสนทนาของทั้งคู่นั้นได้พูดถึงการล่มสลายของกลุ่มพารันดอนเยปเพล่า
半システム時間後、このトンネルが俺たちをカフカのところまで導いてくれる。
ที่จะเริ่มต้นขึ้นหลังจากพวกเขานั้นเดินทางไปหาคาฟกาได้สำเร็จ
その後、ヤペラー・ブラザーフッドは滅亡する。
ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักในการแทรกซึมเข้ามาทำภารกิจในครั้งนี้ของพวกเขา
それも全部脚本なの。
การล่มสลายของเยเปล่าจะทำให้คฤหาสน์แห่งเพลิงนิรนามเข้ามาแทนที่
お前も脚本の中にはいた。
ごめん、
และทางคฤหาสน์ก็จะได้รับบัตรเชิญจากทางตระกูล
気づいてなかった。
お前が故意に無視しようと、
ของพี่นาโคนี่ในอนาคต ซึ่งในปัจจุบันบัตรเชิญนั้นก็อยู่กับโยมิของเราที่ใช้แฝงตัวเข้ามายังเมืองพินาโคนี่นั่นเอง
あいつらの運命は変わらん。
เอาล่ะ
言ったはずだ。
ไม่รู้ว่าเพราะความเบื่อหรือความกังวล
悪い癖だと。
น้องโฮตารุก็เลยถามคำถามกับเบสมาว่า
じゃあ君は、今度こそ
ที่นี่คงไม่ใช่สถานที่จุดจบของนายที่นายหวังไว้ใช่ไหม
君が望む死を手に入れられるの。
เล่นทำให้เบสอึ้งไปสักพักหนึ่ง
いつも通り空白だ。
ก่อนจะถามกลับมาว่าทำไมเธอถึงถามแบบนั้นล่ะ
俺の求めるものはこの星にはない。
น้องเลยตอบกลับไปว่า ก็ฉันกำลังนั่งอยู่บนรถที่คนขับอดหลับอดนอนยังไงล่ะ
なぜ急にそんなことを聞く？
疲れた運転手の車に乗ってるからだ。
ก็หวังว่าจะถึงที่หมายปลอดภัยโดยไม่เกิดเหตุอะไรขึ้นไงล่ะ เล่นเอาเบสเงียบไปเลยทีเดียวเชียว
私は無事に目的地にたどり着きたい。
แต่ไม่ทันที่ความเงียบจะย่างกายเข้ามา เบสก็ตอบกลับไปว่า รถนี้มีระบบขับอัตโนมัติฉันแค่วางมือไว้บนพวงมาลัยเฉยๆแค่นี้โอเคหรือยังล่ะ
この車には自動運転機能がついてる。
ก็ถือว่าเป็นบทสนทนาที่คลายเครียดได้พอสมควรเลยว่าไหม
俺はハンドルに手を置いているだけだ。これでいいか。
冗談なのに。
Soaring past the night to trace the primal light. Let the clouds heal me of the stings till they wipe the sorrow of my life. I dream.